สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็มีตัวแรงพาราถูกๆมาแบ่งให้กันนะ อ่าโอเคเราดูคันแรกเลย นี่ครับคันแรกเป็นห้าเก้าชักสามนะ นี่ครับกล่อง ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะ ท่อผ่าเปิดนะ ไล่น็อตเลดบวกน็อตทองทั้งคันนะ นี่ครับสีฝาช้ำๆกล่อง X ด้วยนะคันนี้เบิ้ลตัดท่อไส้แป๊บครับโช้คหลัง ชัยโยนะ อ่าล้อคอมดาวนะผม นี่ครับสวยๆเลี่ยมๆกันเลยคันนี้คาบูเคเลี่ยมนะ อ่าโอเค นี่มาดูคันที่สอง อันนี้หกหกชักห้าสี่วาล์ว อ่า เป็นหัวเถิกนะ หัวเถิกใส่หน้ากากแหลมนะ นี่ครับไล่น็อตเลดทั้งคันนะ ชุดหน้าปั๊มหน้าไปจุดหนึ่งนะ นี่ครับท่อหนูนะเพจ เพจเฮงนะโช้คหลัง เอ พี เอ็น ครับ อาร์มิเนียมไล่เบา นี่เบาะเป็นเบาะกุชชี่ นี่มาดูใต้เบาะคันนี้ใต้เบาะเขาสวย นี่ครับ ลายสหรัฐนะใต้เบาะ อ่าสวยๆช้ำๆเลยประมาณนี้ดูทรงก่อน โอเค คันนี้ คันนี้สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะ อ่า คันนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท โอเค ประมาณนี้นะ อ่า โอเค นี่ครับ พาราพารา อ่า นี่นะอันนี้พาราพารา โอเค เล่มโอนนะ เล่มเป็นสาวครบโอนทุกคันเอาฟังเสียงกัน ฟังคันนี้ก่อนเลย ตักแอดกัน คันนี้ก่อนเลยห้าเก้าชักสามกล่อง X เครื่องเงียบๆนะไม่ดังไม่ควัน ห้าเก้าชักสามกล้อง X รอบตัดรัวๆเลยเทดูหกหกชักห้าสี่วาล์ว อ่า เล่มโอนนะเล่มโอนทุกคัน อันนี้หกชักห้าสี่วาล์ว นี่ครับไม่ดังไม่ควันไม่หลวม พอลั่นๆ อ่าหกหกชักห้าสี่วาล์วนะผมนะเอ๊ะดูตรงก่อนดูตรง ดูตรงก่อน เป็นไงสวยไหมสวยป่ะ อ่า โอเคคันนี้สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย โอเคครับชอบทักมาได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ